ก็ขอกราบ <laughs> ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผมช่อง แชมป์ซิ่งครับวันนี้ ก็จะพามา ออกตัวสเตอร์สามสิบหกนะ โอ้ดึงอะดึงอะเฮีย โอ้แม่งเอ้ยเฮียจะเก็บตัวไอ้สัตว์ เสียงโซ่ไปแล้วเมื่อกี้ ดูก่อนดูก่อน สัตว์เอ้ย ชิบหายแล้ว โซ่แม่งเป็นไรวะ ก็ขอกราบ <laughs> ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผมช่อง แชมป์ซิ่งครับวันนี้ ก็จะพามา ออกตัวสเตอร์สามสิบหกนะ อันนี้เป็นสเตอร์แบบ <laughs> ดูดิ ก็สเตอร์สามหกอ่ะ แต่เปลี่ยนทรงแล้วดูรถก็ไม่ได้ล้าง ทรงรถ ก็ทรงเดิมอ่ะเออ เดี๋ยวจะทำเป็นวัยรุ่นทรงซีเดี๋ยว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 ทำคลิปให้ดูนะ ทำไม <laughs> คือว่าติดอ้างมา จะมาพาออกตัวเล่นเฉยไม่ตัดโคตรเร็วอ่ะบอกเลยสเตอร์เนี่ยเอ้าเอ้า เอ้า อู้จานดินนอนบนแน่น กลับบ้านไปเดี๋ยวค่อยทำ สภาพรถแม่งก็กังเหมือนเดิมนั่นแหละ นี่เป็นสเตอร์สามสิบหกฟันนะ โอ้เอาโอ้กังเลยวะ เออเอากราบรุดเอา <laughs> ไปไปไป พาไปออกเล่นกัน <coughs> ก็ยังเป็นวัดแต่ว่าตอนนี้ก็ หน้าหนาวแล้วนะ อ๋อเดี๋ยวออกเล่นสักหนึ่งซิงเกิล น้ำมันหมดไหมเนี่ย โอ้ดึงอะดึงอะเฮีย โอ้ดึงจัดดึงจัด เฮ้ยดึงมาดึงมา เชียเชียเชีย เฮ้ยดึงมาดึงมา เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มันจะอมอมคัดออกดีกว่า เฮ้ยวัยรุ่นทรงเซงแถวแถวไหนวะนั่น ขี่ทรงเซงเลยวะ ดูมานอกเลยกี่พอกู โอ้แม่งเอ้ยเฮียจะเก็บตัวไอ้สัตว์ เฮ้ยโซ่เป็นไรวะ เชี่ย โซ่เป็นไรวะ เสียงโซ่เป็นไรวะเมื่อกี้ ดูก่อนดูก่อน สัตว์เอ้ย จิบหายแล้ว โซ่แม่งเป็นไรวะ เฮีย ข้อต่ออยู่ไหนวะ ฮะ ไม่มีข้อต่อเออมียังไง ข้อต่อแม่งไปไปไหนวะ พังแล้วสูตรนี้ พังวะนี่ เอาไปยัง ไม่ได้พัง เสียงโซ่นึกว่าจะเป็นรถห้าง โว้ หน่วยสี่หน่วยสี่ โอ้เนื้อรถห้าง เสียงโซ่แมงเอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวพาออกใหม่นะมันจะพังไหมวะ เดี๋ยวมันแต่ทางนู้นดีกว่าวะ แม่งเฮียเอ้ย ดูบรรยากาศดิ ย้อนแสงดิ โอ้โหนึกว่ารถพัง โซ่แม่งคืดเลยวะ เกือบชิบหายแล้วเมื่อกี้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวพาไปลองถนนใหญ่ด้วย มามามา อมขัดอมขัด มีรถมาไหมวะ ได้แล้วเดี๋ยวเราเล่ากัน โอ้โหเหี้ยอมแม่งเลยสัส เมื่อกี้คืออมออกนะ ขอรอบสุดท้ายเดี๋ยวพาไปลองอยู่นั่นเลย ลองอยู่ตรงทางใหญ่เลย ขอออกรอบสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูรอยก่อน เสียงโซ่นี่เป็นตลอดไหมวะ ฮะ ฟรีอยู่หรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ รอยกูอยู่ไหนวะ เอ๊ะเบรกเบรกหน้าตอนนี้คือไม่ไม่บลูทูธแล้ว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเฮียแม่งยังฟรีอยู่อ่ะ ดู กลับไปดูรอย ดู นิดหน่อยนิดหน่อยดูตรงนี้ เราจะไปออกถนนใหญ่ใหญ่ โอ้ จะไปออกถนนใหญ่โชว์เลยเนาะโอ้บ้านนั้นเหรอ มาเดี๋ยวออกถนนใหญ่โชว์ไปเลย ออกมาแต่ทางนู้นดีกว่า ไปครับย้อนสอนแม่ง โทษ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 ทีเด้อผมย้อนสอนเด้อ โทษทีโทษทีเด้อผมย้อนสอน เดี๋ยวขอเบอร์ด้วยแล้วกันนะ ยังไงก็ตัดเนาะ ยังไงก็ตัด เบอร์ย่างมัน ยางขึ้นเบนเนี่ยออกดี เดี๋ยวรอเล่าก่อน เสียงโซ่นี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เสียงโซ่เสียงโซ่เสียงเหี้ยอะไรวะ แม่งดังจัดเลยว่ะเหี้ยว่าจะหมอบโชว์สักหน่อย สัตว์เอ้ย กูกล้าหมอบมันนี่ เสียงเหี้ยอะไรวะโคตรดังเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรอีกวะ หลอดไหมเนาะ หลอดไหมเนาะ เสียงอะไรวะ มีเสียงนี้บ้างที่มันคายอ่ะ แล้วดูท่อโยก ตอนเดินยังโยกเลย เชี่ย เสียงแล้วเสียงเชี่ยอะไรวะ <laughs> ไม่กล้าออกโชว์เลยว่ะเชี่ย ดูดิท่อโอ้โห ไม่น่าจะไม่ได้หมอบโชว์นะเพื่อนนะ เดี๋ยวขอกลับไปบ้านก่อน ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยยังหัวปะวะ เสียงยังวะ โอ้โหจบแล้วคลิปนี้ โอ้เสียงท่อนี่หว่า ขอโทษทุกคนด้วยนะคลิปหน้าจะใส่อาร์มย่นมา คลิปหน้าจะใส่อาร์มย่น ย่น แล้วก็มาลองให้ดูเลย สามหกเนี่ยมันจะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ สเตอร์สามหกเลยนะ เกียร์คัดหอนเลยไอ้สัส ไฟติดไหม ติดอยู่ติดอยู่เปลี่ยนฟิวแล้วลืมไป เบรกหน้าไม่ไม่บลูทูธแล้วดู ก็ก็เบรกได้อะ ไปเข้าบ้านกันดีกว่า อะไรไม่รู้เชียเอ้ย ซาด แม่ง ว่าจะหมอบโชว์สักหน่อย เสียงท่อ โอ้เสียงท่อนี่หว่าสัตว์เอ้ย แม่งดังเสียงท่อนี่หว่า โอ้โหโอ้โห เสียงท่อไอ้เหี้ย เสียสิวด้วยวะ กูแรง โอ้โหเสียสิวโอ้โห ไหวไหว ไปครับเราก็จะเข้าบ้านกันแล้ว เรามาทางเดิมทางเก่าทางเดิมของเรานะครับ เพิ่มเติม เพิ่มเติมแค่รถจะพัง โค้งเข้าบ้านอ่ะ โอ้เสียงถอเสียงถอพอไหวพอไหว โอ้เสียงถอดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ว่าหมอบไม่มันเลยนะครับ คือยังไม่ได้หมอบเลยคือ โซ่แม่งไม่ใช่โซ่ดิ นี่แม่งมีปัญหาดูท่อ โอ้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยบ๊ายบาย